คนนั้นลุกขึ้น ลุกขึ้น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 จับคู่เลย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  นะครับ จับคู่เลย พร้อมนะครับพร้อมแล้ว เริ่มเป่ายิงฉุบครับผม Hello ก่อนนะฮะ Hello Hello เป่าเลยถ้าสี่คนนี้ไม่บอกเราว่าเขาไม่ได้เป็นไทยยังไม่ชนะเรารู้ไหมครับ แต่ทำไมเรารู้ว่าเขาไม่เป็นไทยครับ เขาบอกเพราะว่า เขาซื่อสัตย์เขาซื่อสัตย์เราก็ต้องมีรางวัลให้ถูกต้องไหมครับ มาหน้า ไทยมาหน้า ไทยมาหน้าไทยมาหน้า ไทยมาหน้าที่เหลือที่เหลือ อันนี้ Hello Hello โอเคหยุดโอเคหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน คนชนะเปลี่ยนสัญชาติคนชนะเปลี่ยนสัญชาติ ชนะเปลี่ยนสัญชาติ นะครับเปลี่ยนสัญชาติ ใครเป็นไทยมาหน้าเลยเป็นไทยใครเป็นไทยแล้วมาหน้า ครับ มอบนะครับ กำลังใจรวมไปถึงให้โอวาทนะครับให้กับพวกเราในช่วงท้ายแล้วก็จะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยนะครับช่วงนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่ การมอบสวัสดิการพนักงานนะครับขอเรียนเชิญคุณวรภักดิ์ไกรพงศวรรณครับ
ก็ขอตัวลาครับผมพักอ่าน
โอเคครับผม เหมือนแกระแวงอะไรทุกอย่าง เหมือนกังวล นะครับก็จบไปครับสำหรับพนักงานที่มีอายุครบ10 ปีนะครับสำหรับอายุงานนะครับลำดับต่อไปครับเป็นการมอบสวัสดิการสำหรับพนักงานที่มีอายุงานครบ กันอยู่นะครับโอเคครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับพนักงานที่มีอายุครบรอบ5 ปีนะครับท่านแรกครับลำดับต่อไปครับกับ การพนักงานที่มีอายุครบ10 ปีนะครับมีทั้งหมด3ท่านด้วยกันนะครับได้รับเงินสนับสนุน 25,000 บาทครับท่านแรกขอแสดงความยินดีกับ คุณสลบเพชรตั๊กครับผมนะฮะตำแหน่งแม่บ้านนะฮะ นะครับรอตามเราอยู่
ค่ะสวัสดีคุณวรพัฒน์ ไกรสอนนะคะแล้วก็พี่น้องชาว ทุกคน อาจจะคุ้นเคยดีกันอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เคยเป็น
ครับ
PC มา10กว่าปีแล้วค่ะ ตอนนี้ยินดีมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานกับทาง Vistaprint อย่างเต็มตัวได้เป็นพนักงาน
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ทำอะไรอยู่
อยู่บานา
โอเคครับผมใครอยากได้น้ำเยอะตีสนิทเลยนะครับผมโอเคครับผมนะครับต่อไปนะครับ
สวัสดีคุณวรภัคแล้วก็พี่ๆชาววิสเปทุกคนนะคะ ชื่อนางสาวเกษมศรีวรสุขอยู่แผนกแคชเชียร์ค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีคุณวรภัคและพี่ๆทุกคนนะคะ ชื่อจุฑาพรวงศ์ทองแคชเชียร์ค่ะ
โอเคครับและอีกหนึ่งท่านครับ ต่อยอดนะครับให้องค์กรเราประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณทุกคนในช่วงนี้เพื่อเป็นเกียรติกับพวกเราครับเรียนเชิญคุณประภาไกรพึ่งสวรรค์นะครับแล้วก็ฝ่ายบุคคลแล้วก็ท่านผู้จัดการฝ่ายผู้ช่วยผู้จัดการหัวหน้าแผนกแล้วก็พนักงานทุกท่านให้เกียรติถ่ายรูปรวมนะครับบนเวทีเรียนเชิญครับผมขอบคุณครับ
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกคนในที่นี้ที่ได้เป็นกำลังสำคัญให้บริษัท ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคหลาย ๆ อย่าง ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็เชื่อว่าความพร้อมเพรียงกันของเราความสามัคคีของเรา
โอเคครับพร้อมยังครับพร้อมยังครับสื่อมวลชนครับ ค้างไว้ค้างไว้ครับ โอเคไหมครับ โอเคครับผมขอบคุณคณะผู้บริหารด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราปล่อยโอกาสให้กับ นะครับแคชเชียร์ได้ถ่ายรูปโพสเฟซบุ๊กกันอีกสัก2 ชั่วโมงนะครับผมโอเคครับ นะครับแล้วก็สุดท้ายขาดไปกัน mini heart mini heart ครับ mini heart โอเครักกันรักกันนิดๆครับผม โอเคแล้วสุดท้ายนะครับช่วยกัน ไม่ได้อีกแล้วนะครับรู้สึกเราไม่ค่อยเท่าไหร่ครับสื่อมวลชนเรื่องมากนะฮะ โอเคครับผมนะครับขอบคุณด้วยครับต่อไปครับแผนกไหนขึ้นครับฝ่ายขายฝ่ายขายขึ้นเลยครับฝ่ายขายฝ่ายขายนะครับฝ่ายขายขึ้นเลยครับฝ่ายขาย ฟอร์มใหม่ฟอร์มใหม่ด้วยสวยสดงดงาม นะฮะ แคชเชียร์เดี๋ยวถามพี่อ้อมนะครับพี่อ้อมพร้อมหรือเปล่านะครับเอาฝ่ายขายฝ่ายขายโอเคครับบัญชี นะครับแต่ฝ่ายที่ โอเคครับผมนะครับ ฝ่ายไหนที่ยังอยากจะถ่ายเพิ่มนะครับยืนประจำที่ได้เลยครับโอเค เป็น สัดส่วนมิดแกนครับผม พี่ไก่ด้วยพี่ไก่ด้วยพี่ไก่ด้วยโอเคพี่ไก่ด้วย ขอนะฮะ โอเคครับผม ขอภาพหนึ่งขอภาพหนึ่ง นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับผมนะครับขอบคุณด้วยครับต่อไปครับจะต้องเยอะที่สุดคือการตลาดครับผมนะ สัดส่วนมิดแกนครับผม เดี๋ยวถ่ายเป็นแผนกได้นะครับโอเค เดี๋ยวขอพื้นที่นิดนึงนะครับ ช่างก่อนช่างก่อนนะครับ